ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำไอติมปีโป้กันนะคะทุกคน นี่อันนี้บีบปีโป้มาทั้งหมด3อันแล้วนะคะ มีสีม่วง สีแดงแล้วก็สีขาวนะคะทุกคน แล้วนี้ก็จะเป็นนมสตรอเบอรี่นั่นเองนะคะ
ยี่ห้ออะไรคะยี่ห้ออะไรคะ
ยี่
ดันมิวค่ะ
ห้อดัสมิลนะคะทุกคน
แล้วก็มีอะไรคะ
ที่ใส่ไอติมที่ทำไอติมนะ
นี่จ้า
มีทั้งสีน้ำตาลอันนี้ไอที่รูตรงนี้ที่ทุกคนเห็นก็จะเป็นแบบที่เขาไว้ดื่มน้ำนะคะทุกคน
ไว้ดูดค่ะไว้ดูดน้ำ
ใช่เดี๋ยวจะมาหั่นปีโป้กันเลยนะคะน้องพันก็กินอย่างเดียวเลย
บอกขั้นตอนนี้ต้องระวังหน่อยนะคะต้องให้คุณพ่อคุณแม่ทำให้นะคะเพราะเดี๋ยวมีดจะบาดมือได้ เดี๋ยวคุณแม่จะเป็นคนหั่นให้น้องพิมพ์กับน้องพันนะคะ
นมสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่นะคะ
วันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรนะ
ไอติมปีโป้ค่ะ
ถ้าเราไม่เอามาทำไอติมปีโป้ล่ะเราจะเอาปีโป้ไปใส่ช่องแช่แข็งได้ไหม
ได้มันก็จะอร่อยมากๆเลย
อร่อยไหม เป็นทรายใช่ไหม
ใช่
แต่วันนี้เราจะลองทำไอติมปีโป้ดู ต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ
เดี๋ยวเราจะถามอย่างหนึ่งนะคะโรงเรียนพวกเราปิดเทอมกันแล้วนะคะปิดเทอมตั้งแต่วัน
วันพุธค่ะพุธที่5
พุธที่5มีนาคมนะคะ เป็นวันสอบวันสุดท้ายนะคะ เพื่อนๆปิดเทอมกันแล้วหรือยัง
พร้อม กันหรือยัง
หนูอยากรู้บอกหน่อย
น้องพิมพ์อยู่โรงเรียนอะไรคะบอกเพื่อนๆหน่อยสิ
นาพิมกับน้องพันอยู่โรงเรียนรัตนศึกษาค่ะ
อำเภออะไร
อำเภอทุ่งสง
จังหวัด
นครศรีธรรมราช
ถามชักชวนเพื่อนๆมาเที่ยวจังหวัดนครศรีธรรมราช
เพื่อนๆมาเที่ยวจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยนะคะ
มีอะไรบ้างลูก มีวัดพระมหาธาตุ
ใช่
มีวัดธาตุน้อย
อาท่าน้อย
มีวัดไอ้ไข่นะคะ
ฮะว่าอะไรนะ
วัดไอ้ไข่ค่ะ
อยู่ที่อำเภออะไรไม่เคยได้ยินเลย
แล้ว มีค่ะ แล้วบ้านน้องพันกับบ้านน้องพิมพ์อยู่ที่ไหน
อยู่ที่อำเภอนาบอนค่ะ
ขั้นตอนต่อไป
เทนุ่ม
เดี๋ยวให้น้องพิมพ์กับน้องพันเป็นคนเอาปีโป้ใส่ในแม่พิมพ์กันนะคะขอเปิดออกก่อน
เอามาใส่กันสิ
เดี๋ยวใช้ช้อนค่ะ ช้อนคนละอัน
ไปช่องคนละอันนะคะ
มาถือให้ ให้น้องพิมพ์น้องพันช่วยกันใส
เทนิดเดียวนะ
่ อย่าใส่เยอะนะ แบ่งๆกัน
พอแล้วช่องนั้นพอแล้วนะ
เจ
ใส่สองช่องนู้นด้วย
เจเจ
ขอแอบจิ้มไปอันหนึ่ง อร่อยฮะ
ช่องสองช่องนู้น ช่องหนึ่ง ไหนเขย่านิดนึง ช่องหนึ่งช่องหนึ่งนิดนึงขั้นหนึ่งกับช่องสอง แล้วก็เสร็จแล้วช่องอื่นไม่ต้องละ อ้าวกินไปด้วย ทำน้ำแข็งไปด้วย
เดี๋ยว
เอามาเดี๋ยวเราจะเทนมกันนะคะ
เอาเทด้วยได้ไหม
เขย่าก่อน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 ปิดฝาปิดฝาเขย่า
ขยับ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 ไปก่อน
เบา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 
เทคนละสองช่องนะ
เป่า
พอเอาให้น้องพันธุ์
เฮ้ย
พิมพ์จับให้น้องหน่อย โอ้ เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร จะพอไหม อ้าวพอดีเลย
หมดพอดีเลย ช่องนี้น้อยสุดเลย
เอาเดี๋ยว
ใช้มีดคน
พิมพ์จับให้หน่อยพิมพ์
เริ่มจากสีน้ำตาลเขียวชมพูเหลือง
น้ำตาลเขียวชมพูเหลือง น้ำตาล
พันใส่
ปิดฝาได้เลย
เข
อันนี้แบบเขียวีก่อน
ยว
เจสซี่ใส่ชมพูกับเหลืองเอง
กดลงไปให้แน่นฝา
อ๋อนี้มาอีกฝั่งหนึ่งดีที่ดูต้องอยู่ฝั่งเดียวกัน
โอเคถือไปค่ะเจ๊พิมพ์ ระวังหก ไปค่ะ เอาไปค่ะไปเก็บ น้องพันธุ์เปิดตู้เย็นรอไปแล้ว ปิดตู้เย็นเลยค่ะ โอเคค่ะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะว่าแข็งเราจะเป็นยังไง